ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่มีเกียรติทุกท่านที่รับชมช่องนาราอาร์ตอยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็ผมก็ได้มีโอกาสที่จะมา สาธิตการวาดภาพของเด็กหญิง ที่มีวัยประมาณสัก9ขวบหรือ10ขวบ แต่เด็กหญิงคนนี้ก็อาจจะมีการแต่งหน้านะครับแต่งหน้าให้ดูมีความ สวยงามเพราะว่า เด็กรุ่นนี้ครับจะรักสวยรักงามครับประมาณ9ขวบ10ขวบหรือ11ขวบนี่แหละครับ อันดับแรก ผมก็จะลง น้ำหนักที่มีความเข้ม เห็นไหมครับช่วงที่เป็นช่วงที่รอยต่อของผมกับสีผิวของใบหน้าครับก็จะมีพวกสีน้ำตาลผสม sap green เข้าไป sap green คือสีเขียวขี้ม้าเนี่ยครับผสมเข้าไปอาจจะมี สีแดงไวโอเลตเจือเข้าไปนิดนึง แล้วก็ไล่น้ำหนัก ไล่แสงไล่เงา ผมเคยพูดไว้แล้วครับว่าการเขียนรูปของผมนี่ก็จะแตะซ้ายแตะขวาแตะหน้าแตะหลังไม่ได้แบบการไล่สีครับ แต่เป็นการวางสีตำแหน่งของสีให้มีความแม่นยำครับ คือการวางน้ำหนักของสีก็จะมีอยู่สีน้ำหนักครับ คือเข้มสุด เข้มสุดแล้วก็รองเข้มแล้วก็กลางแล้วก็อ่อนสุด ก็คือใช้พวก สีแทนค่านะครับสีแทนค่าของน้ำหนักแสงเงา ก็คือการเขียนภาพสีนี่มันแตกต่างจากการวาด ภาพขาวดำนะครับ ภาพขาวดำก็จะไล่พวก แสงน้ำหนักขาวดำ จากเข้ม ไล่จนมาถึงอ่อนสุดแต่ว่าการเขียนภาพจงระลึกไว้เลยว่าต้องใช้สีแทนค่าครับ ก็คือ ตอนนี้ก็ผมลงผมก็คือใช้สีดำ สีดำก็จะมีพวกสีอุลตรามารีนผสมเข้าไป ให้สีมันมีความฉ่ำครับเพราะว่าลำพังสีดำสีเดียวนี่ก็ จะทำให้ภาพมีความแห้งครับ ก็คือผสมพวกสีที่มี บรรยากาศเข้าไปในสีของผมครับ เพราะว่า ภาพทั้งภาพที่เราเขียนภาพเหมือนเนี่ย ก็จะเต็มไปด้วยบรรยากาศของสีครับ อันดับนี้ก็คือจะมาเขียนพวกสีผิวไล่พวก anatomy พวกแขนนะครับ ก็ใส่น้ำหนักแสงเงาครับ อย่างที่บอกก็คือเข้มสุด รองเข้มกลางและก็อ่อนสุดนะครับ เข้มสุดน่าจะเป็นสีที่ผมผสมออกมาน่าจะเป็นสีน้ำตาลผสมกับ สีน้ำตาลเจือสีดำนิดๆแล้วผสมแดงไวโอเลตแล้วก็ สีเหลืองของ yellow oak ก็คือเหลืองทองครับ สีผิวจะได้มีประกายออกมาครับ อันดับนี้ก็คือวางสีเรียบร้อยแล้วผมจะทิ้งไว้ประมาณสัก1ชั่วโมง ให้สีมันมีความหมาดนะครับ แล้วก็มาเกลี่ย ถ้าเราเกลี่ยไม่ทันเวลาผมเคยบอกไว้แล้วว่า ถ้าเราเกลี่ยไม่ทันเวลาเนี่ยก็อาจจะเกลี่ยไม่ได้ สีมันก็จะแห้งไปก่อน หรือว่าหมาดเกินไป เวลาเราเกลี่ยเข้ากันอ่ะ สีมันก็จะ ไม่เข้ากันนะครับ คือภาพก็จะมีความแข็งนะครับ แต่ถ้า เวลาที่เรามาเกลี่ยให้มันพอเหมาะพอควร แล้วก็สีมันมีความเหมาะพอควรพอเหมาะพอควรอ่ะ สีก็จะออกมาเวลาเกลี่ยออกมาก็จะมีความนุ่มนวลและก็สีกลืนกันได้ดี สีผิวก็จะเป็นสีผิวได้ครับ อันดับต่อมาก็คือ การที่จะมาลง background สีของ background สี background นี้รูปนี้ผมจะใช้โทนสีที่เป็น สีอุลตรามารีน จริงๆแล้ว ผมก็จะใช้สีดำลงไปก่อนนะครับ สีดำผสมขาวให้เป็นสีเทาลงไปก่อน เพื่อเป็นการคุมพวกสีไม่ให้มันโดดนะครับ ก็คือสีดำสีขาวนี่ ผสมเข้าไปเป็นสีเทาก็จะทำให้สีอื่นไม่โดด background ก็จะไม่โดดเป็นภาพการ์ตูนนะครับ ก็จะมีพวกสีม่วง violet violet ที่ผมใช้อยู่ก็คือสีม่วง violet สีเดียวนี่แหละครับ ก็คือถ้าจะไปใช้หลายสีมันก็ยิ่งสับสน ผมเคยบอกไว้แล้วครับ จริงๆม่วงมันก็มีอยู่หลายม่วงนะครับ แต่ผมเลือกมา ม่วงเดียว ม่วง violet นี่ก็คือ มันแทนได้ทั้งแสงและเงาครับ สีม่วง violet นะครับ อันดับนี้ก็จะมาเขียนพวก สีของเสื้อ แล้วก็จะมีโบสีเหลืองครับ อย่างที่เห็นโบสีเหลืองมันก็จะไม่เหลืองไปทีเดียว มันก็จะมีบรรยากาศของ สีที่อยู่รอบนอก ผสมเข้าไปครับ สีก็จะมีความที่ว่า ไม่ดิบ สีไม่ดิบก็คือ สีดิบก็คือสีเดียวที่เราลงไปครับ สีเหลืองสีเดียว แล้วก็ ลงไปเป็นแผ่นเดียว มันก็จะทำให้ภาพเป็นเหมือนการ์ตูนนะครับ แต่ถ้าสีไม่ดิบก็คือสีเหลืองก็จะมีตัวผสมเข้ามาก็คือพวก สีขาวแล้ว น่าจะเป็นพวกสีขาวแล้วก็สีเขียว เขียวของ sap green ผสมเข้าไปนิดนึง มันก็จะทำให้สีไม่ดิบอะครับ ก็จะมาเขียนน่าจะเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาเป็นหมีครับ หมีแต่ว่าไม่เห็นหน้าหมีนะครับ ไม่เห็นหมีไม่เห็นหน้าหมี <laughs> ก็ ก็จะมาเกลี่ยพวก background ครับ ตอนนี้ก็คือเกลี่ย background สีของ background ก็คือวางไว้ประมาณ1ชั่วโมง ก็มาเกลี่ยให้มันแบบ soft เข้าหากัน ภาพที่ผมเขียนก็จะ เขียนเน้นความนุ่มนวลนะครับ ภาพเด็กก็คือเราจะไปใช้พวกทีแปลงสีทีแปลงหนักๆมันก็ไม่เหมาะ ก็คือเลือก สีที่มันแบบดูมีความนุ่มนวลการเกลี่ยภาพครับ ทำยังไงให้มีความอ่อนหวานนุ่มนวลแล้วก็ มีความใส ภาพเด็กนี่ที่สำคัญก็คือเขียนให้มีความใสครับ ก็จะมี สีมันก็ออกจะเว่อร์กว่ารูปถ่ายนะครับ ภาพเขียนเนี่ยก็สีชมพูก็อาจจะเห็นออกมาเป็นแบบสีชมพูชัดเจนขึ้นมา แต่ดูสังเกตจากภาพถ่ายมันก็จะไม่มี แต่เวลาเราเขียนเราต้อง ดึงความน่าสนใจของรูปภาพออกมาครับ ก็คือมันจะเวอร์ออกมานิดหนึ่งแต่ว่าเวอร์แล้วดูดีครับ ไม่ใช่ว่าเวอร์แล้วหลุดออกไปเป็นแบบ ชมพูแบบแป้นออกไปเป็นการ์ตูนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะมาแบบ เกลี่ยที่เราลงสีไว้ครับ ก็เก็บรายละเอียดพวกเส้นขนของหมี ขั้นตอนนี้ก็จะมาลง แสง reflect ของดวงตาครับ แสง reflect คือแสงสะท้อนผมเคยบอกไว้แล้วครับ ก็จะใช้พวก ส่วนมากผมก็เดิมๆนี่แหละครับ ไม่ ได้เปลี่ยนไปมากก็คือใช้ สีขาวผสมกับ สีฟ้าเซลูลีนนะครับ ผสมออกมาแล้วก็แตะมันก็จะมีความฉ่ำนะครับ คือการเขียนภาพนี่เราจะไปคิดมากนะครับ ก็คือเน้นน้ำหนักแสงเงา แล้วก็สีที่มันมีความ ดูแล้วเรียบง่าย ก็คือเขียนภาพผมเคยเขียนมีความวนนะครับ ก็คือเขียนแล้ววนไปก็วนมาไปคิดมากว่าต้องดึงสีนู้นเข้ามาต้องดึงสีนี้เข้ามา แต่จริงๆอ่ะ การเขียนภาพก็คือไล่ขึ้นมาให้แต่ละ step ให้ถูกต้อง ถ้าเราไปคิดมากว่าเขียนยังไงนะให้ภาพเด็กมันออกมามีความแบบ หวานมีความสดใสต้องดึงสีนู้นสีนี้เข้ามาผสมแทรกเข้าไป มันก็ยิ่งสับสนนะครับ ก็ไล่ตามน้ำหนักแสงเงาที่ผมบอกนี่แหละ ก็คือ เข้มสุดรองเข้ม สีกลางแล้วก็สว่างสุด ก็จะไล่น้ำหนักขึ้นมาให้ถูกน้ำหนักแสงเงา ภาพมันก็จะออกมาของมันเองโดยอัตโนมัติของมันเองครับ คือการเขียนภาพนี่ก็คือเหมือนหลักวิทยาศาสตร์นะครับ อย่างคนที่สร้างยานอวกาศ ขึ้นไปบนดวงจันทร์ได้ ก็ใช่ว่าจะมาเขียนรูปให้ดูสวยงามเหมือนคนเขียนรูป ได้นะครับ อย่างผมเขียนภาพเนี่ยผมก็ไม่ไปทำอย่างอื่นได้ดีหรอกครับผมก็เขียนภาพของผมได้ดีนี่แหละ จะให้ไปสร้างยานอวกาศขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ผมก็ไม่สามารถที่จะทำได้แต่ก็ คนที่สร้างยานอวกาศขึ้นไปบนดวงจันทร์ได้แต่ว่าก็จะมาเขียนภาพให้ดูมีความสวยงามมีเสน่ห์ดึงดูดเหมือนคนที่เขียนภาพทุกวันอย่างผม10 ปี20 ปีอย่างนี้ก็มันก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็อาชีพแต่ละอาชีพ การทำงานแต่ละอย่างมันก็ต้องยอมรับ ว่าคนไหนทำอาชีพอะไร ก็ประมาณนั้นแหละครับ อ๋อก็ขั้นตอนนี้ก็ เสร็จแล้วครับเมื่อกี้เซ็นชื่อไปแล้ว บางทีพากไปก็เบลอไปครับ วันนี้ก็เล่นเบียร์ไป2 กระป๋อง <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่า ตอนนี้ช่วงโควิดก็มันก็ตึงๆไปนิดนึงก็เลยลองจิบเบียร์ไป2 กระป๋องก็ได้เสียงที่พากออกมาประมาณนี้นะครับหลุดๆมั่งอะไรมั่ง ส่วนมากผมก็จะไม่ได้ดื่มสักเท่าไหร่หรอกครับแต่วันนี้ก็อยากจะลอง ปลดปล่อยดูว่า ชีวิตของการดื่มเบียร์มันเป็นยังไงเสียงที่พากก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปที่ดีๆออกมาแล้วก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ